มนุษย์เรานี้มีข้อเสียประการหนึ่ง คือว่า ชอบเก็บทุกอย่าง วัตถุก็เก็บ อารมณ์ก็เก็บ มีอะไรผ่านมา ก็เก็บใส่กระเป๋าไปเสียเรื่อย เอาไปกองไว้เยอะแยะในที่ที่กองได้ ถ้ามีทางพอที่จะวางของได้ มันก็ค่อยมากขึ้นมากขึ้น ถ้าเราเก็บไว้ด้วยอารมณ์หวงแหน เก็บไว้ด้วยความโลภ ความตนี อันนั้นมันก็เป็นกิเลสเกิดขึ้นในใจ ทำให้เป็นภาระ เป็นกังวลด้วยประการต่างๆ นิสัยของมนุษย์ก็ชอบเก็บอย่างนี้ เพราะฉะนั้น จึงเก็บไปถึงอารมณ์ เรียกว่า เป็นสิ่งไม่มีตัวตน มันเป็นนามธรรม ที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป แต่ถ้าเราไม่ให้มันดับไป เอามาเก็บไว้ ทุกคนลองคิดดูว่า ในชีวิตของเรานี้เก็บอะไรไว้บ้าง เรื่องเก่าๆ แก่ๆ ตั้งแต่สมัยก่อนๆ สมมุติว่า ในสมัยเป็นเด็ก เรายังจำได้ว่า อะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถ้าเพียงนึกขึ้นแล้วหัวเราะตัวเอง ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าบางทีเรานึกแล้วก็เสียใจ น้อยใจในโชคชะตาของตัวเอง ว่าเรานี้เกิดมาไม่เหมือนเขา เขาสะดวก เขาสบาย เขามั่งมี แต่ว่าเรานี้ไปไม่รอด เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นในตัวเอง ว่ามีสภาพเช่นนี้ อันนี้เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะว่าไปเอาของเก่ามาดู ดูไม่ได้ดูด้วยปัญญา แต่ดูด้วยความหลงผิด จึงได้เกิดความทุกข์ ความเดือดร้อนด้วยประการต่างๆ บางคนมีอายุมากแล้ว แต่ยังคิดถึงความหลัง ซึ่งทำให้เศร้าเสียใจ ของเก่าที่ผ่านพ้นไปแล้ว แล้วเอามาคิดให้มันเป็นทุกข์นี้ ไม่ดีแน่ อย่าคิดเลย ถ้าเอามาคิดแต่เพียงเพื่อศึกษาเรื่องชีวิต เพื่อให้เห็นว่าชีวิตของเรานี้มันผ่านอะไรมามากมาย ดีบ้าง ชั่วบ้าง สุขบ้าง ทุกข์บ้าง ได้บ้าง เสียบ้าง ขึ้นและลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงป่านนี้แล้ว แล้วเราก็มามองเห็นความจริงอันหนึ่งว่า บรรดาสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว มันก็หายไปแล้ว ไม่มีอะไรเหลืออยู่กับเราอีกต่อไป มันเป็นเพียงความหลัง ขอให้มันเป็นความหลังไปเสีย อย่าให้มันเป็นความหวังเลย แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นความหลังผ่านพ้นไปแล้ว ก็แล้วไป มันไม่มีเรื่อง แต่ถ้ามีความหวังอยู่แล้ว มันก็วุ่นวายสับสนด้วยประการต่างๆ นี่คือความยุ่งในชีวิตที่เป็นสันดานก็ว่าได้ เพราะเราเกิดมา ก็ต้องมีการสะสมมาเรื่อยๆ มีความทุกข์มาเรื่อยๆ ทีนี้เรามาศึกษาธรรมะ มารู้ความจริงว่าการเก็บอารมณ์ทั้งหลายไว้นั้นไม่ดี เราก็หัดปล่อยวางของเก่าไปแล้ว แล้วก็อย่าเอาของใหม่เข้ามาอีก ให้เหมือนกับคำสวดมนต์บทหนึ่งว่า ภาราหเว ปัจจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระหนักหนอ ภาระหโร จะปุคโล บุคคลนั้นแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานัง ทุกขังโลเก การยึดถือของหนักไว้เป็นความทุกข์ในโลก ภาระนิกขีปนังสุขัง การสลัดของหนักลงเสียได้เป็นความสุข นิกขิตปิตวาครุงภารัง พระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อัญญังภารังอนาทิยะ ไม่ได้หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก สมูลังตัณหัง อัพยหะ ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก นิชฌาโตปรินิพพุตโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ หมายความว่าจิตมันว่าง พอปล่อยวางอันเก่าแล้ว อย่าเอาอันใหม่เข้ามาอีก ให้จิตมันว่างจากความอยากในเรื่องนั้น แท้จริงที่จะดับทุกข์ได้ คือถึงพระนิพพาน นี่คือการสอนให้ปล่อยวาง เพราะว่าคนเราไม่ชอบปล่อยวางจึงเป็นทุกข์ ทีนี้หัดปล่อยหัดวางเสียบ้าง เรื่องอะไรที่มันกลัดกลุ้มใจ เอามาคิด แล้วมันไม่สบายใจ วางวางเสียบ้าง อย่าคิดถึงสิ่งนั้น การที่จะไม่คิดถึงสิ่งนั้น ก็ต้องควบคุมจิตใจของเราไว้ เวลามันเกิดความคิดในเรื่องอะไร ซึ่งเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ซ้ำรอย คิดแล้วมันกลัดกลุ้มทุกที เดือดร้อนทุกที น้ำตาไหลทุกที ก็พอรู้บ้าง มีประสบการณ์มาเยอะ พอสิ่งนั้นแวบเข้ามา ก็ให้รู้ทันที แล้วก็ตะเพิดมันออกไป ไล่มันออกไป แล้วพูดกับตัวเองว่า เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว จะโง่อีกแล้ว โง่ทีไรแล้วยุ่งทุกที อย่าโง่เลย ปล่อยมันไปเถิด บอกกับตัวเองอย่างนั้น บอกอย่างนี้บ่อยๆ มันค่อยฉลาดขึ้น การปล่อยวางก็จะเกิดขึ้นในใจของเรา เพราะเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่วุ่นวายนัก คอยดุ คอยด่าตัวเองไว้ อย่างนี้เขาเรียกว่า กำหนดความคิดของเราไว้ในใจ เราก็สามารถจะเอาชนะสิ่งนั้นได้ ใครเกิดความทุกข์อะไรขึ้นในใจ ก็ใช้วิธีนี้ขับไล่มันออกไป แต่การขับมันออกไป เราก็คิดอีกหน่อย คิดว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ทำไมจึงได้เกิดอย่างนั้น สิ่งนั้นคืออะไร มันมีคุณค่าอะไรหนักหนา ที่ทำให้เราต้องคิด ต้องนึกถึงอยู่บ่อยๆ มองให้ดี พิจารณาให้รอบคอบ ให้เห็นว่าสิ่งนั้นเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่มีอะไรที่เรียกว่าเที่ยงแท้ ไม่มีอะไรที่เรียกว่าเป็นสุขสนุกสนาน ไม่มีอะไรที่เรียกว่าเป็นเนื้อแท้ในตัวมันเอง มันเป็นเพียงอาศัยอะไรอะไร หลายอย่างปรุงแต่งรวมกัน แล้วแสดงให้เราเห็นเป็นภาพมายา ทั้งภายนอก ภายใน คล้ายกับว่าเราเห็นพยับแดด เวลาแดดร้อนจัด ตาลายไป มองเห็นเป็นภาพอะไรอะไร พอเข้าใกล้มันหายไป หรือเห็นภาพมายาประเภทต่างๆ ที่เราเห็นแล้วมันก็หายไป หายไป เราก็เอามาบอกตัวเองว่า นี่มันเป็นเรื่องมายาทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอน ทำไมไปคิดให้มันวุ่นวายใจ บอกกับตัวเองอย่างนั้น สิ่งนั้นมันก็ค่อยคลายเบาไปจากจิตใจเรา จะอยู่อย่างมีความสุข สดชื่นในชีวิตประจำวัน การอยู่อย่างสดชื่นนั่นแหละ คือการที่เราได้สิ่งที่มีคุณค่าสำหรับชีวิต แต่การอยู่อย่างชนิดที่กลุ้มใจ มันไม่มีประโยชน์อะไร มันเป็นเรื่องที่เกิดความวุ่นวายเปล่า อย่างไรก็ตาม อีกสิ่งหนึ่ง ที่จะทำให้เราคิดได้ และปล่อยวางจากความทุกข์ และเรื่องลบๆ ที่จะส่งผลให้ชีวิตเราแย่ลงก็คือ ให้คิดไว้เสมอว่า เป็นธรรมดาของชีวิต ที่จะต้องเผชิญกับเรื่องราวแย่ๆ ไม่มีใครบนโลกนี้ ที่จะไม่เคยเจอปัญหา และอุปสรรค หรือความไม่พอใจในบุคคลต่างๆ ที่อยู่รอบตัว ไม่มีใคร พอใจกับชีวิตไปเสียทุกอย่าง แต่เมื่อเราเจอเหตุการณ์ที่ว่าแล้ว ทำอย่างไร ที่จะไม่ให้ความอ่อนแอ ความเศร้าใจเหล่านั้น มาทำร้ายชีวิตเราได้ ลองเอาคำแนะนำ ที่เอามาฝากไว้เป็นแนวทางในการปล่อยวาง เรื่องไม่ดีต่างๆในชีวิตดู อย่างน้อยๆ เชื่อว่าความเครียด ความทุกข์ในใจ ของผู้ที่ติดตาม น่าจะบรรเทาเบาบางลง อย่างแน่นอน
อย่าลืมกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเพื่อรับชมธรรมะดีๆกันนะครับ